披露しましょう。
เนี่ยโอ้โหมาว่ะเหยี่ยว ลิ้นสี เหมือนกันแหละเหยี่ยวโดนย่างด้วยเมื่อกี้มาเป็นน่องเลย <laughs> โอเคครับผู้ชมพี่เกมเราจะไปเล่นเกม DYNASTY WARRIORS 8 ในเนื้อเรื่องของจ๊กก๊ก part ที่ 13 นะครับมาเล่นตัว
竜の妻としての誇りを胸に、
เย่อิงนะครับ
いざ参ります。
นะ เอาไงท่านจูกัดเหลียง part ที่แล้วผมว่าจะถอยหรือไม่ถอยนะครับยังลังเลอยู่
馬謖は山頂で
มาชุนถูกล้อมด้วยจำนวนศัตรูที่มาก
敵に囲まれています。
เราควรจะรีบไปช่วยเขา
急がねば救出も危うい状況でしょ
แต่มันอาจจะสายเกินไปแล้วก็ได้
う。しかし
มีทางเดียวเท่านั้นที่เราจะไปได้
進軍路はたった一つ。他の道は
ส่วนที่เหลือทั้งหมดโดยป้องกันโดยเตียวคำ
長江により岩で塞がれています。
โดยใช้ก้อนหิน
山頂への布陣は
การจัดการค่ายบนยอดเขาเป็นความผิดพลาดของหมาชุน
我が弟子馬謖の不明、
ลูกศิษย์ของข้า
そして彼にこの外邸を任せた
ความผิดพลาดของเขาที่เก่งเต๋ง
私の不明。
ตั้งแต่ที่อยู่กับข้าแล้ว
非は私たち二人にあります。
เราสองคนคงถูกตำหนิในเรื่องนี้
ですが、
แต่เขา
不況にある兵らに罪はありません。
ก็ไม่ควรได้รับความให้อภัย
恥を忍んでお願いします。
ข้าขอร้องให้ท่านไปช่วยทหาร
どうか一人でも多くの兵を
ที่โชคร้ายพวกนี้ให้ได้มากที่สุด
救ってください。馬謖の部隊を救出後、
ได้สิ เดี๋ยวจัดการให้นะ
外邸から撤退します。
ฟังให้เป็นฝีมือข้า เอาหมายถึงฝีมือนั่นแหละ
各軍、速やかに行動に移ってください。
เอ้ยตัวนี้ใช้เคียว เอาว่าพายุมาเอาหาตัวหาย
必ずや馬謖殿を救出してまいります。
เออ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 เอ้ยอย่า ด่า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 
塞がれている道には
ยัง กันอยู่อีกเอ้ยทำไรนี่เรานี่เรานี่เรา
何か罠がある。十分注意して進軍してください。
เออเออเออ เออ
わかりました。
โอเคต้องรีบไปช่วย
孔明様。
ลูกศิษย์ของจูเหลียงจูกันเหลียง <laughs> ของเบ่งอะไรโอเค ไปทางนี้ถูกปะวะ มันไม่ค่อยมีเส้นทาง เออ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 เอ้ย damage เออเออ อย่า มันนี่ <coughs> โอเคเออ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 โดนเตะเปล่า
研鑽の成果です。
เอาไป อะไรวะเนี่ยเฮ้ย
孔明様の言う通りでしたね。
<laughs> หุ่นยนต์จิ๋ว ไป
伏兵を退け、
สุดยอดล้ำมากตัวนี้
先を急ぎましょう。
ไปครับรีบไปครับรีบไปครับต้องรีบไปครับ
伏兵はもういませんね。
เดี๋ยวไม่ผ่าน โอ
急いで
้ยโอ้โห
馬謖殿のところへ参りましょう。
เออเออเออ อย่ายิงอย่ายิงข่อย อ้าวไม่จริงๆเออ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  อย่าหายหายหาย จ้า
今です。岩
อะไรอะไร
尾法があっては進軍に差し障りが出ます。
เออเออเออ เออเออ ตายซะ
速やかに打ち壊しましょう。
สุดยอดท่าอะไรไม่รู้กดไปเรื่อย เย่ ไปดีกว่าโดนยิง
ご活躍。
อันนี้ไปได้ปะ ไม่ได้ ออกไป
さすがですね。
จากที่นี่
感じです。
ในเมื่อทางนี้ไปไม่ได้ ทำไมมันวิ่งๆหยุดๆล่ะ จ้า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  โอ้ยอย่าจิ้มหลัง ได้โปรด อย่าจิ้มหลัง จ้า โอเคความเร็วเป็นของปีศาจตามมา
お助けいただけるとはありがとうございます。
ไม่เป็นไร ยินดีช่วย ดูท่านี้มั่ง
の成果を披露しましょう。
เนี่ยโอ้โหมาว่ะเหยี่ยว ลิ้นสี เหมือนกันแหละ ไม่เหมือนดิ เหยี่ยวโดนย่างด้วยเมื่อกี้มาเป็นน่องเลย <laughs> ไม่ใช่ได้มาของมันอยู่แล้ว เอ้ยเอ้า เจอท่านี้หน่อย อย่า สวย ไปครับ ทางนี้ไปไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหา เข้ามาแล้วรอข้าเดี๋ยวหนึ่ง หวังว่าจะทันนะ แล้วจะเข้าตรงนี้ยังไงอ่ะ โอเค บอกเลยแค่นี้ขังข้าไม่ได้หรอก ไปไหนละเอ้ามันไปอยู่ข้างหลังตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เนี่ย
なりませんね。
เรียบร้อยแล้วมันจะเปิดไหมประตูเนี่ย ของใครเนี่ยยิงตุ้ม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 เนี่ย มาแล้ว
時間を取られてしまいました。
ย่า ย่าย่า ย่าย่า จ้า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 ย่า ยังไม่ตายอีกเหรอ จังเว้ย นี่ไงเรากระชาก
馬謖殿は
เคียวเขามีไว้เกี่ยวเขาต้องเกี่ยวให้มันสมก็เป็นเคียวจริงไหมใช่
ですが敵に撃たせるわけには参りません。
มา
おお、素晴らしいご活躍。
ไม่ทันกูหรอกกูมาแล้ว จัดไป โอ้โหผลติวครับติวติวมาครับดูไม่รู้เรื่องอะไรกูอยู่ตรงไหนเอาเป็นว่า ไอ้ขวางก็ตายหมดละกัน เรียบร้อย ง่ายมากจีจีว่ะ
来てくれたのですか。
แล้วเข้าหลังเข้าหน้าอย่าซ่าอีก อย่าทะลึ่งมาคนเดียวเข้าใจ เอาไว้ เย่ โอเค ไม่ตามอ่ะเองต้องเป็นตันผู้ตามข้านะ
到来しました。
โอเคทางนี้แน่นอนใช่ไหม
のようです。
ใช่แหละ วิ มีตัวไล่มา
愛弟子がこのような無様を晒すとはな。
เจ้าซูมาอี้
諸葛亮の程度も知れぬ。
ผมยังไม่บอกแล้วกันว่าเขาเป็นใคร เดี๋ยวมันก็โชว์ออกมาเองอะนะ เพราะมันมีเนื้อเรื่องแยกอยู่นี่เดี๋ยวค่อยเล่น เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวก็รู้เองนะครับโอเคเราจะเล่นทุก chapter ทุกตัวทุกเนื้อเรื่องที่มันมีให้เล่นกันแล้วกัน
石を落とし
แล้วเรื่องเสริมนี่ผมยังหาทางไปไม่ได้เลยมาเร็วสิโอ้โหสายเคลียร์ทางให้ อ่ะมันกลับมาอีกแล้วเห็นไหม เพราะใครเนี่ยเพราะใครเพราะเองเลยนะ
これでは撤退が滞ります。
เนี่ย
防備する者を撃ち、策を止めましょう。
เฮ้ยหินมาจากไหน การเก่งจริงมาเจอนี่หน่อย
味方増援が到着。
เรียบร้อย
脱出を助けるため
เคลียร์ให้แล้ว
防備するとのこと。
นี่ตามมา ข้างบนเพียบได้สิ
この本陣は
เจอนี่หน่อยผู้หญิงเกมนี้บ้าพลังกันทุกคน อ้าวหมดนี่กระชาก
ありがたい。
ไปครับ
これで私も先へ進めます。
รีบปีนขึ้นมาแล้วกันนะโอ้ย โอเค มีอะไรไหมตรงเนี้ย มีใครดอดักกระตืบอยู่ป่ะ
さすがですね。
มันไปไม่ได้อะ
頼りがいがあるって感じです。
มีใครมีแผนไหม นั่นไง อุ๊ย ปืนไฟเหรอ เจอหุ่นจิ๋วหน่อยนี่ ตัง <laughs> โหดนะ ไอหมอนี่มาอีกอะ
なかなかの兵器を作っている。
ป่วยก็ไป พักเถอะลุง
ですが、この月兵には通用しません。
อย่าไม่โดน เรียบร้อยแรงมาก พอดีพี่เมลาไปแล้วนะน้อง
これで大丈夫ですね。
โอเคทางนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วนะ
先を急ぎましょう。
โอเคเราไปทางกระต่อจะถุยลิ้นพัน กระโดดตี ไม่เจอใครเลย ไอ้ ยะ อยู่นี่กันเองเหรอ สุดยอดฟ้าผ่า สตันนะแซ่ เย่ไม่โดนเนี่ยมันกระเด้งไกลเหลือเกิน เข้ามาใกล้ๆหน่อย เอาเว้ย
見事な戦いぶりです。
เกี่ยวเป็นมุมแมลงด้วยเคลื่องไปกลับมาได้ด้วย โอ้โหเยอะแบบนี้ จัดหุ่นไปหน่อยลุยเลย เย้ <laughs> มันไม่เชิงหุ่นมันเหมือนอะไรสักอย่าง มันตีเหลี่ยมๆวิ่งออกไป แล้วดูมันวิ่งไม่รอชาวบ้านเลยได้แซงบ้างอย่ามาว่ากูนะ
こちらが言う。
เนี่ยพอเองมาแล้วเองก็มาติดตรงเนี้ยเนี่ย
逃がさん。
ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย ตายซะ ย่าย่าย่า นำแล้วกูนำมันเร็วมาก เย้ โอ้โห เฮ้ยอะไร มาได้แค่นี้เองงั้นเหรอ ใครกันล่ะใครกันล่ะที่จะมาขวางทางข้า เจ้าหรือ เจ้าอย่างนั้นหรือ เนี่ย งั้นกันลาก่อย อีแต่ มันจบแล้วเพื่อน คนตายไม่มีสิทธิ์พูดนะ ไก่ย่างมาอีกแล้วไปครับ มา
他を寄せつけない武。お見事です。
เร็ว โอ้โหวิ่งทำไมวิ่งช้ากว่าคนได้แล้วเนี่ย เอ้า อยู่ๆก็หยุดอีกอ่ะ
あと少しで本陣だ。
เฮ้ย
馬謖殿、
ว่าไง
頑張りましょう。
ตรงนี้มีอะไรดักตื่นไหม
わかった。私も気力を振り絞ろう。
ดีมาก ไปกลับ มาไง มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย ไม่ดิบัต เข้าไปเลย ท่านจูกัดเหลียง
少々。この敗戦、
ความพ่ายแพ้ครั้งนี้
北伐にとって大きな痛手。
ทำให้ทัพเหนือจะต้องแตกพ่าย
そしてその非は
ความผิด
全て私にあります。
ของข้าทั้งหมดเลย
あなたを任じたのは
ข้าเป็นคนสอนเจ้าเอง
この私。
ถ้าจะมีใครผิด
ならばこそ
คนคนนั้นก็คงเป็นตัวข้า
私も。
ไม่จริงเลย
なりません。心象必罰、
เมื่อสร้างผลงานย่อมได้รับรางวัลแต่ถ้าล้มเหลวควรจะถูกลงโทษ
心得ております。上将、
ท่านจูกัดเหลียง
どうか公正なる裁きを賜りますよう。
ทำ ที่เห็นสมควรเถิด
孔明様。
นายท่าน
この戦、
ระหว่างการต่อสู้
長江を退けました。
เราได้เอาชนะเตียวคำ
奴が馬謖に気を取られたからできたことです。
นั่นเป็นเพราะเขาพยายามที่จะสังหารหมาชุน ซึ่งก็หมายความว่า
ならそれは馬謖の手柄ってことですよね。
เราจะต้องขอบคุณหมาชุนเนี่ย
ほら、あれだ。
นั่นไงคือ
新章出伐の将の方。
เขาควรจะได้รางวัลถูกไหม
それは詭弁だ。
เรื่องนั้นมันคงเป็นไปไม่ได้หรอก แต่เรา
しかし
ก็ติดหนี้เขา
仁には反しない。そうではありませんか、
ไม่ใช่เหรอท่านกุนซือ
上将。
เอาไง ลูกศิษย์ท่านก็ตัดสินใจกันเอาเองก็แล้วกัน เหมือนจะ ให้อภัย มั้งนะ
蜀軍は被害を最小限に抑えつつ、
กองทัพจ๊กก๊กสามารถลดการสูญเสียที่การต่อสู้และถอนตัวออกจากเกงเต็งได้
外敵の地から撤退した。
ถึงอย่างนั้นจูกัดเหลียงก็ปฏิเสธที่จะยอมแพ้
しかし諸葛亮の北伐の構想はついえたわけではない。
ในทัพเหนือของเขา
諸葛亮は時を置かず早急に軍を編成、
โดยเสียเวลาเพียงเล็กน้อยเขาได้จัดตำแหน่งอย่างรวดเร็ว
再び軍を北に向ける。
และออกไปที่ทัพเหนือทันที เสบียงก็เริ่มลดลงต่อเนื่องจากการต่อสู้อย่างต่อเนื่อง
連戦での兵糧不足を鑑みた諸葛亮は前回の北伐から進路を短縮。
จูกัดเหลียงได้ใช้เส้นทางลับไปทางเหนือ
要衝陳倉を奪取し、
เขาได้นำทัพไปที่
そこを前線基地とすべく軍を動かした。
เฉินชาง ซึ่งหวังจะยึด และใช้เป็นที่มั่นนะครับ
一方呉では
ในขณะเดียวกันเขาก็พยายามที่จะขับไล่กองทัพหมุนโกะออกไปจากแคว้นหยาง
揚州の義軍を押し返すべく石堤などで戦線を展開。
ง่อก๊กก็อยู่ในการต่อสู้เช่นกัน
魏は東と西とで同時に展開する戦局への対応を余儀なくされる。
หมุนโกะไม่สามารถต่อกรกับศัตรูทางทิศตะวันออกและทิศใต้ได้
結果、
เป็นผลให้การป้องกันของหมุนโกะ
蜀に対する魏の守りは薄い状況となっていた。
ต่อการโจมตีจ๊กก๊กลดลงมาก
陳倉を預かる偽将各将は
เฮกเจียว ขุนศึกของหมุนโกะที่ปกครองเฉินจาง
堅城で貨幣を補い蜀を迎え撃つ。
ได้เพิ่มกองกำลังที่ปราสาท
三つどもえの情勢がそれぞれに死力を振り絞らせる。
ด้วยการสู้รบในแนวหน้า แต่ละฝ่ายก็พยายามที่จะต่อสู้เพื่อชัยชนะ
張宝、韓光、
เตียวเปากวนหินและเตียวซี
星彩、若き春英たちが
นักรบรุ่นใหม่พร้อมจะเผชิญหน้า
堅固なる陳倉城に挑む。
กับการป้องกันแข็งแกร่งของเฉินชางแล้ว โอเคครับงั้น part นี้ผมขอจบที่ก่อนละกันเนี่ยใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ไปละจ้าบ๊ายบาย